ทุกคน วันนี้จะมาเล่น เบด บอล แล้วที่อะไรแล้วก็ไม่รู้แล้วก็ อะไร แฮกเกอร์แฮกเกอร์ พัก แล้วเราพิมพ์ถูกหรือเปล่า มา นี่บั๊กนี่บั๊ก นี่บั๊กถ้าเกิดว่าโปรจริงต้องจีเองโปรจริง ก็โปรจริง นี่แล้วก็ เอา ทุกคนไม่ได้เห็นนะว่าผมแต่งตัวเป็นอะไรแล้วผมก็ตายก่อน เดี๋ยวใครวะเนี่ย อุตส่าห์ อุตส่าห์ ทำอะไรน่ะ ให้ผมใช้ระเบิดอะไรดีฝากคอมเมนต์มาหน่อยผมไม่แค่นี้ ก็ไม่ต้องถามหรอก มองหลัง ตรงนี้ เอาละครับทุกคนผมกลับมาแล้วล่ะ หลังจากที่ผมไปเข้าห้องน้ำมา เอาทุกคน เกมเริ่มตอนไหนอะ เกมมันเพิ่งเริ่มเมื่อกี้นี้ไม่กี่นาทีที่แล้ว อ้าว พี่ว่าไม่กี่นาทีนี้แล้วแหละ พี่ว่า2 นาทีที่แล้ว อ่ะ มา เออ ให้มันคนตีเริ่ม อ่ะ ขนาดมองไม่เห็นตัวเองครับน้อนๆยังตีโดนเลยครับน้อนๆ เออ ไม่จริงมันไม่จริงมันแพ้แล้ว โอ้ โอ้ทุกคน ว้าว ว้าว ว้าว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  ทำไมไม่เล่นได้ นี่บาร์มันที่เลยเดี๋ยว ได้ละทุกคนรอบ บอกว่าเขาไม่ขึ้นต้นไม้นะจะมีต้นไม้แค่กูว่าอยู่บนต้นไม้ เดี๋ยว ให้หยุดก่อนพวกใครไม่ สู้ ทุกคนผมเล่นเกมนี้แล้วทุกคนดูวินผมนะ ก็วิน ฉันไม่ขอให้นะชนะเธอนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ความดีใจสิทุกคน เอฟชนะ5 ถ้าผมไม่คืออะไรนะ ค่า30ผู้เล่น ค่าเล่น2คนละ เออเอาตาย <laughs> ตายเฉยทุกคนดูคนนั้นดิตาย มา ขึ้นวน จากที่เดิม ไม่จริงนะ ผมตาย เอาทุกคนเมื่อกี้ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น โย่เปลี่ยนอาวุธทำอะไร ใครวะเนี่ย ใครเนี่ย ใครกันนะ โคตรยาวเลยว่ะไส้กรอก อย่าคิดเล็กนายคนที่มัน หกปาก มาเกมเริ่มเลยปากที่เกมเริ่ม เอาละครับทุกคนไม่ได้กินคนตายคนหนึ่ง มา เอาล่ะ เดี๋ยวว่าแกเป็นคนเดียวที่เก่ง คนโง่เนาะ นี่ว่าแกเป็นคนเดียวที่เก่ง อ้าวผมยังไม่ได้ทำอะไรเลย ทุกคนผมใกล้ได้เวลาปิดคลิปแล้ว เอาล่ะครับวันนี้ก็ขอปิดตัวไปแค่นี้แหละครับ บ๊ายบาย